Welcome to Thailand.
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสองคนเดินทางมายังประเทศไทย ด้วยความตั้งใจอยากสัมผัสวัฒนธรรมและความเป็นอยู่ของผู้คนในแต่ละจังหวัด พวกเขาเลือกมาที่จังหวัดพิษณุโลก เมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ อาหารท้องถิ่น และสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญมากมาย เช้าวันนี้ทั้งคู่เดินทางมาถึงสถานีรถไฟพิษณุโลก อากาศยามเช้าสดชื่น เพื่อไปหาอาหารเช้ารองท้อง พวกเขาเลือกไปที่ตลาดใต้ ที่เต็มไปด้วยอาหารพื้นเมืองหลากหลาย พวกเขาเพลิดเพลินไปกับมื้อเช้าแบบไทยอย่างอร่อย หลังจากอิ่มท้อง พวกเขาเดินทางไปเช็คอินที่โรงแรมท็อปแลนด์ โรงแรมระดับ 5 ดาวใจกลางเมือง ซึ่งเป็นที่พักยอดนิยมของนักท่องเที่ยว เป็นสถานที่ที่ครบจบในที่เดียว ทั้งเป็นที่พักและห้างสรรพสินค้า พร้อมตอบสนองความต้องการของผู้มาใช้บริการ เมื่อเข้าสู่ช่วงสาย ทั้งคู่เลือกนั่งรถสามล้อถีบ และได้มีการไปเช่าชุดไทย เพื่อไปไหว้พระพุทธชินราช ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดใหญ่ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวพิษณุโลก นักท่องเที่ยวทั้งสองรู้สึกประทับใจในความงดงาม และบรรยากาศของวัดที่เงียบสงบและศักดิ์สิทธิ์ อีกสิ่งที่ทำให้ผู้คนศรัทธาคือวัตถุมงคลที่ได้ลงบูชา เดินมาทางด้านหลังของพระอุโบสถไม่ไกล จะเจอกับโซนที่จำหน่ายของฝากต่างๆ ทั้งกล้วยตากอบน้ำผึ้งสูตรโบร่ำโบราณ เป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงมาจากอำเภอบางกระทุ่ม และกรรมวิธีที่ใส่ใจทำให้ผลผลิตออกมาเป็นกล้วยตากอบน้ำผึ้งที่หอมอร่อย เนื่องจากวัดใหญ่อยู่ติดกับแม่น้ำน่าน ทั้งคู่ใช้เวลาเดินทางออกจากวัดแค่ครู่เดียว ก็ได้พบกับการแข่งเรือยาวประเพณี ที่มีต้นกำเนิดมาจากบ้านท่าโรงตำบลวัดพริกอำเภอเมืองพิษณุโลก เป็นการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานและสร้างความสามัคคีในผู้แข่ง ไม่ไกลจากวัดใหญ่ มีร้านอาหารท้องถิ่นชื่อดังอย่างก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ที่โด่งดังเรื่องน้ำซุปหอมหวาน และที่นั่งริมระเบียงให้ลูกค้าได้นั่งห้อยขาชมวิวแม่น้ำน่าน ทั้งสองไม่พลาดที่จะมาลิ้มลอง แล้วก็ไม่ผิดหวังในเรื่องรสชาติ และเมื่อพูดถึงแหล่งที่รวบรวมของโบราณในจังหวัดพิษณุโลก ต้องมีพิพิธภัณฑ์บ้านจ่าทวี ที่ทำหน้าที่เก็บรวบรวมข้าวของเครื่องใช้ที่แสดงถึงวิถีชีวิตพื้นบ้านของชาวจังหวัดพิษณุโลก และด้านในจะเป็นสวนธรรมชาติตกแต่งด้วยพันไม้ไทยหลากหลายชนิด และมีอาคารแหล่งข้อมูล และจัดแสดงสินค้าเป็นของที่ระลึก เมื่อเริ่มเข้าสู่ช่วงบ่าย พวกเขาได้ค้นหาในอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับสถานที่ขอพรศักดิ์สิทธิ์ยอดฮิต ขอพรเรื่องการงาน การเงิน ขอให้ชีวิตสุขสบาย สายมูเตลูต้องมาเยือนสักครั้งให้ได้ เมื่อเสร็จแล้วทั้งคู่เดินทางไปยังอำเภอวังทอง เพื่อชมตลาด 120 ปีวังทอง ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมงานศิลปะพื้นบ้าน โดยมีศิลปินท้องถิ่นมาวาดภาพและสื่อวัฒนธรรมผ่านลวดลายอันสวยงาม พวกเขาเดินชมอย่างเพลิดเพลินและเก็บภาพความประทับใจไว้เป็นที่ระลึก จากนั้นพวกเขาแวะชิมอาหารพื้นเมืองขึ้นชื่อของที่นี่ คือผัดไทยวังทอง โดยเฉพาะร้านป้าถวิลที่คงรสชาติความอร่อยกลมกล่อมแบบดั้งเดิมไว้อย่างดี จึงทำให้นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่ผ่านมาแถวนี้ต้องแวะเวียนมาลิ้มลอง เมื่ออิ่มแล้ว ทั้งคู่เดินทางต่อไปยังซับไพวัน Elephant Cafe ร้านกาแฟที่มีวิวธรรมชาติ มองไปทางไหนก็สบายตาเหมาะสำหรับการพักผ่อนสำหรับพวกเขาทั้งสอง และที่นี่ก็เป็นที่ชาร์จพลังได้ดี หนีความวุ่นวายมาพักสบายๆใจกับธรรมชาติ หลังจากนั้นพวกเขาเดินทางไปที่ศูนย์การเรียนรู้ช้างซับไพวัน เพื่อใกล้ชิดกับช้าง ที่นี่พวกเขาได้ให้อาหาร ลูบหัว และสำหรับพวกเขาทั้งสองแล้ว ช้างนั้นเป็นสัตว์ประจำชาติไทย ซึ่งพวกเขาเองก็ได้มาเห็นด้วยตาตนเอง แล้วก็ถือเป็นอีกประสบการณ์ที่ไม่อาจลืม และพวกเขาก็ไม่ลืมที่จะแวะไปชมดูธรรมชาติที่น้ำตกแก่งซาง บรรยากาศเย็นสบาย นั่งฟังเสียงน้ำไหลมองดูป่าไม้ธรรมชาติ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะมาพักสมอง มองดูธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติ ช่วงเย็น พวกเขาได้เดินทางเข้าสู่อำเภอเนินมะปราง เพื่อไปยังบ้านมุง ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติและภูเขา บรรยากาศที่นี่สงบ เย็นสบาย และตอนเย็นจะมีฝูงค้างคาวจำนวนมากบินออกจากถ้ำ เป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจและไม่อาจพบเห็นได้ง่าย ทั้งเสียงนกร้อง เสียงของใบไม้ที่กระทบกัน ช่างเป็นอะไรที่ฟังและเพลิดเพลินที่สุด ก่อนกลับที่พัก ทั้งคู่แวะที่ริมน้ำน่าน เพื่อรับประทานอาหารเย็น ท่ามกลางบรรยากาศชิลๆ พร้อมชมแม่น้ำน่านที่ไหลเอื่อยอย่างสงบสุข รอบข้างมีผู้คนมากมาย บางคนก็มาออกกำลังกาย บางคนก็มานั่งเล่น ปิดท้ายด้วยงานประจำปีของชาวจังหวัดพิษณุโลกที่ทั้งสองไม่ลืมจะมาแวะเที่ยวชม เดินดูสิ่งของในงานหรือของกิน มีทั้งอาหารคาว อาหารหวาน บางอย่างพวกเขาทั้งสองก็ไม่เคยได้กิน จึงเป็นสิ่งที่น่าแปลกใหม่เป็นอย่างมาก ค่ำคืนนี้ปิดท้ายด้วยการชมการแสดงย้อนรอยประวัติศาสตร์ที่พระราชวังจันทน์ การแสดงเกี่ยวกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ใช้นักแสดงจริงและช้างจริงในการแสดง สร้างความตื่นตาตื่นใจและความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งสองเป็นอย่างมาก เมื่อการเดินทางจบลง พวกเขาจึงกลับที่พักด้วยความอิ่มใจ เต็มไปด้วยภาพความทรงจำที่ไม่อาจลืม